สวัสดีนะเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับมาบิตคอยนะบิตคอย บิตคอยก็ให้ดูเส้นราคา เส้นสีแดงนะครับ อพอดีผม buy ไว้ตรง สี่หกเส้นสีเขียวนะครับสี่หกเก้า สี่หกเก้าสองหกจุดสองเจ็ดนะครับคราวนี้ เขายังไม่ขึ้นนะมีการย่อเขาอาจจะเหมือนข้างล่างข้างล่างนะครับที่ ตอนนั้นมันจะขึ้นยากนิดนึงนะครับเขาจะเหมือนเหมือนลีลานิดนึง เขาจะต้องขึ้นนะครับเพราะว่าจะต้องขึ้นไปทำไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยเขาจะขึ้นไปทำอ่าเขาเรียกว่าตรงเนี้ยเขาทำเขาเรียกว่าทำฐานครับทำฐานต่ำกว่า ทำฐานต่ำกว่าฐานเดิมตอนนี้เขาจะต้องเด้งขึ้นนะเด้งขึ้นอาจจะเด้งขึ้น ต่ำกว่ายอดยอดเก่าอ่ะนะครับยอดเนี้ยนะครับ นะขึ้นไปทำฐานโลถ้าเขาจะกลับตัวลงนะถ้าเขาจะกลับตัวลงเขาจะต้องเด้งขึ้นนะเพื่อทำฐานเอ้ยเพื่อทำยอดเขาเรียกว่ายอดโลนะครับยอดโลอันนี้ยอดไฮนะครับ ก็ น่าจะมีการเด้งขึ้นอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ คราวนี้สมาชิกในห้องนะครับในในกลุ่มผมนะครับเขา มาถามเมื่อเช้านะผมก็เลยหาเส้นราคานะครับผมก็ให้บายที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน เส้นสีแดงนะเส้นบนนะสี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ จุดหนึ่งสี่นะครับ แล้วตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ ไม้แรกนะไม้แรกนะบายตรงนี้ไม้ที่สองเนี่ยเป็น เอส แอล นะครับ ให้บายถ้าลงมาแล้วก็ ไม่พ้น เอส แอล นะบายได้อีกไม้หนึ่งนะครับ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบหนึ่งจุดสามสี่ นะครับอันนี้ผมให้ราคาไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ใช้วิจารณญาณในการ ลงทุนนะครับผมไม่ได้ชี้นำนะก็เอาการวิเคราะห์ของผมเนี่ยไปปรับใช้นะครับแล้วก็ตัดสินใจเอาเองนะครับกดเอาเองนะครับผมไม่ได้ชี้นำนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับ